เครดิตไม่ดี เอ่อธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ยากนะ เอ่อผ่อนรถยนต์ผ่อนมอไซค์ แล้วก็มีเรื่องของบัตรเครดิตเข้ามาด้วยเนี่ยโอ้ยอมรับว่าธนาคารเข้มงวดมากนะครับบ้านหลังนี้ยังอยู่นะท่านผู้ชมนะเนื้อที่สองร้อยสามสิบหกตารางวานะครับราคาสองล้านเจ็ดแสนพิกัดอยู่ที่ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะ อี พี ที่ศูนย์เจ็ดสองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็บ้านหลังนี้มีท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมน่าจะประมาณ สองหมื่น กว่านะผมลงคลิปไปน่าจะประมาณน่าจะเดือนกว่าไม่ถึงสองเดือนดีนะเนี่ยนะ สีเทาๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยติดถนนลาดยางนะครับสองเลนนะ มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับชัดเจนนะมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย เป็นที่เก็บของนะครับเนี่ยนะ ส่วนฝั่งนี้จะมีห้องนอนพร้อมห้องน้ำนะแล้วก็ด้านบนนะครับ จะมีอีกสองห้องนอนส่วนห้องครัวท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนี้นะห้องครัว นี่นะ แล้วก็ภายในแปลงเนี่ยลำไย อันนี้เจ้าของเขาเก็บไปแล้วนะน่าจะเก็บไปประมาณเออสัก เออเกือบเกือบสองเดือนแล้วแหละนี่นะลำไยยอมรับมันดกมากเลยเจ้าของเก็บไปแล้วเรียบร้อย นี่นะ บ้านหลังสีเทาเนี่ยนะครับแล้วก็ตัดกับบัวเนี่ยนะครับสีขาวนะครับ นี่นะสวยๆยังอยู่นะท่านผู้ชมนะส่วนการเดินทางเข้าเมืองใช้ระยะเวลาเพียงแค่สิบห้านาทีก็ถึงนะท่านผู้ชม นี่นะไม่ไกลนะถือว่าสะดวกสบายมากเลยเนื้อที่สองร้อยสามสิบหกตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่สองล้านเจ็ดแสนท่านผู้ชม นี่นะ เออ เนื่องจากฝนตกนะ อ่าอย่างบางท่านเอ๊ะดูแล้วทำไมแปลกๆเสื้อกันฝนเนี่ยต้องติดไว้เลยท่านผู้ชม เอ่อช่วงนี้อากาศไว้ใจไม่ได้ครับผมอ่าโอเคครับผมก็มา เอ่อแจ้งว่ายังอยู่นะครับนี่นะสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเนี่ยนะเรียนเชิญครับผม